บริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์จำกัด บริษัทวางแผนการตลาดและจัดจำหน่ายภาพยนตร์ เดินหน้าขยาย portfolio ด้วยการจับมือกับคุณแจ็คเดอะโกสต์บอสใหญ่แห่ง community ด้านสยองขวัญอันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่าง The Ghost Radio ประกาศเปิดโปรเจกต์ล่าสุด Ghost Light เดินหน้าผลิตภาพยนตร์สยองขวัญสู่ตลาดไทยและต่างประเทศ ณ The Ghost House อาร์ ซี เอ ซึ่งการจับมือกันครั้งนี้จึงเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับโปรเจกต์ภาพยนตร์ด้วยการเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มั่นใจก้าวสู่การเป็นผู้สร้างภาพยนตร์อย่างเต็มตัว โดยทาง The Ghost Radio มีฐานผู้ฟังที่ชื่นชอบการเล่าเรื่องสยองขวัญอยู่แล้ว จึงสามารถนำเรื่องเล่าเหล่านี้ไปต่อยอดและดึงดูดผู้ชมให้มารับชมภาพยนตร์สยองขวัญได้อย่างไม่ยาก โดยคาดการณ์ว่าภายใน สองถึงสี่ ปีข้างหน้าตลาดภาพยนตร์สยองขวัญยังคงมีศักยภาพสูง และจำเป็นต้องมีภาพยนตร์ที่มีคุณภาพเพื่อรองรับความต้องการของผู้ชม และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย
จริงๆจุดเริ่มต้น Ghost Light ก็ เป็นผมไปจีบพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็ ชวนกันร่วมทำธุรกิจที่เราคิดว่าเราต้องการคนที่ถนัดในเรื่องผี แล้วต่อจากนั้นผมก็เลยเริ่มไปจีบพี่โขมแล้วก็พี่อ้น มาช่วยกันทำ Ghost Light ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำแต่หนังสยองขวัญ
ใช่
ทำหนังผีก็เน้นความจริงจังใช่ไหมฮะแจ๊ค
จริงจังครับ ทำหนังผีจริงจัง
ก็ ครับจุดเริ่มต้นก็คือเราชวนกันมาแหละครับคนที่คนที่มีความสามารถ แต่ละด้านเพื่อจะขับดันหนังผี ที่พยายามจะทำให้มีคุณภาพที่สุดกับหนังผีไทย
ครับ
กับ Ghost Light
อืม
ครับ
ความโดดเด่นที่เราต้องการงัดขึ้นมาจากความเป็นหนังผี
หนังผีที่สร้างมาจาก based on true story แหละครับเป็นเป็นเป็นเรื่องเล่าที่มีคนโทรมาเล่าจริงในในในรายการผีรายการหนึ่งซึ่งตอนที่เขาโทรมาเล่าครับมันมันให้อรรถรสความน่ากลัวแล้วก็คนที่ฟังอยู่นะตอนนั้นเนี่ยบอกเฮ้ยเรื่องนี้น่าทำเป็นหนังนะเรื่องนู้นน่าทำเป็นหนังนะจนวันนี้ครับมันกลายเป็นโปรเจกต์นี้ออกมาผมว่าจุดแข็งของเราคือผมว่ามันเรื่องของ เอ่อเรื่องที่มันถูกสร้างมาจาก เรื่องเล่าจริงๆแล้วก็ในส่วนของทีมงาน production ทีมงานผู้กำกับของเราอันเนี้ยมั่นใจได้ครับ
ก็จะมีกลิ่นอายความเป็น The Ghost อยู่ในนั้นด้วย
ก็ต้องมีติดความเป็น The Ghost อยู่ในนั้นนะแต่เรื่องทั้งหมดเลยมันถูกปูมาที่เรื่องเล่าโดยตรงอาจจะไม่ได้เปิดมาจากเป็น The Ghost Radio คงคงไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
อ่า โดยโดยโดยเนื้อเรื่องนะโดย story มันมันมีเงื่อนไขบางอย่างที่ผมว่า jump scare jump scare เด็กไปเลยอ่ะ
อืม
เออเพราะว่ามันมันแค่ฟัง มันถูก proof มาแล้วว่าแค่ฟังปุ๊บมันก็ อย่างเรื่องที่เราเลือกมานี่คือเรื่องข้างบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องราวของคนที่ถูกผี หลอกอยู่สี่ปีนะฮะกับสี่ปีกับบ้านหลังหนึ่งที่เขาซื้อแล้วเขาถอยไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันมี detail เงื่อนไขเยอะมากที่ที่บางทีเราว่า คือ คือผมไม่ได้ปฏิเสธ jump scare นะเพียงแต่ว่าเท่าที่ฟังเรื่องเล่าอย่าลืมว่าเวลาเราฟังใน ฟังวิทยุอะฮะฟังฟังใน Ghost Radio อะไรก็แล้วแต่มันไม่มี jump scare นะแต่ทำไมมันน่ากลัวแสดงว่าเนื้อเรื่องอะเนื้อเรื่องอะมันน่ากลัว เหตุและผลของมันน่ากลัว คือหัวใจของเรื่องมันเป็นเรื่องของครอบครัวครับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนอ่าที่กำลังจะมีครอบครัวใหม่กำลังจะเริ่มต้นบ้านยังเป็นความหวัง หนึ่งในชีวิตที่แบบเฮ้ยเราก็อยากมีครอบครัวมีลูกเล็กๆที่กำลังจะคลอดเพราะฉะนั้นการจะซื้อบ้านหลังหนึ่ง มันมีมันเป็นเงื่อนไขที่ที่ผมว่ามันเป็นเรื่องทุกคนสัมผัสได้เอาใจช่วยกับบ้านหลังนี้ได้ว่าเออว่าบ้านหลังนี้มันมีผีอย่างที่บอกว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้มันมีผีข้างบ้านมันมี ข้างบ้านมันมีผีและ ก็ชอบมาหาเราซะบ่อยๆเสียด้วยครับครับผม คือเราผมว่าอ่าคอนเซ็ปต์ครับคอนเซ็ปต์แล้วก็ คือผมว่าผมถ้าผมมันเป็นการกลับมาทำหนังผีกันอีกครั้งหนึ่งอะเนาะสำหรับสำหรับผมที่ไม่ได้ทำมาหลายปีมากเลยผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ยังรักแล้วก็แล้วก็สนุกสนานกับการทำหนังผีต่อให้มีเยอะขนาดไหนผมยิ่งมองว่ามันเป็นเรื่องดีและที่สำคัญคือถ้าถามว่าแตกต่าง ความแตกต่างมากคือการมันคืองานที่ collab กันของ คนสี่คนที่มุ่งมั่นเหลือเกินในการทำผีมาทั้งชีวิตนะมัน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 มีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เราก็ยัง เราเราเราว่าเราค้นเจอมันว่า ว่า ผีอยู่ไหน อ่าแน่นอนนะฮะหนังผีประกอบไปด้วยบรรยากาศ นะหนังผีประกอบไปด้วยบรรยากาศ ยังไม่ยังไม่บอกไม่ได้ว่าตรงไหนแต่ว่าเวลาเดินคุณเดินเข้าไปในหมู่บ้านไหนสักหมู่บ้านหนึ่งมันจะมีสักโซนหนึ่งที่คนน้อยๆฮะ มันคือนึกถึงบรรยากาศความรู้สึกของของหมู่บ้านแบบนั้น
ก็เอาวางไว้กับพี่แจ็คก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้าน
ครับ
นะครับ production นะครับ
ไม่มากไม่น้อยเกิน
ไม่มากไม่น้อยอย่าง ถ้าบอกว่าหวังคาดหวังรายได้เราคาดหวังอยู่แล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่เราโฟกัสคือพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วผมว่าถ้าทำออกมาดี คนดูก็จะตอบเราเองว่ารายได้หรือความคาดหวังจากมันเป็นอย่างไร
ไม่ว่าพี่ขมไม่ได้กำกับหนังอย่างนี้มานานผมว่าครั้งนี้เขาอยากคงอยากจะปล่อยของนะครับ
ครับ
ขมปล่อยของ ปล่อยของแน่นอนอ๋ออยู่ที่ผู้กำกับเลยครับผมว่าถ้าจะให้เนื้อเรื่องมันไม่ตลกอะครับอย่าเอาผมไปออกเลยถ้าผมไม่ออกมันจะไม่มันจะไม่ซีเรียสละ <laughs> ตลกละอะไร
คือผมว่าความเป็น ในครอบครัวมันมีทุกความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันมีทุกความรู้สึกแล้วก็อย่างที่บอกผีตั้งสี่ปีเนาะ โดนผีหลอกอยู่สี่ปีอ่ะแล้วข้างบ้านมันก็เหมือนโลกความเป็นจริงที่ที่เราก็มักจะเจอเพื่อนข้างบ้านที่นานานิสัยอ่ะ นั่นแหละครับผมว่าเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีสัดส่วน comedy ไหมมันอาจจะเป็นเป็นไปตามเรื่องอ่ะเป็นไปตามธรรมชาติแต่แต่โดย message แล้วอ่ะมันเป็นหนังสยองขวัญแบบด้วยท่าทีที่จริงจังผีมันน่ากลัว แต่คงมี relax กันบ้างคงมี relax บ้าง ผีอาจจะมายืมน้ำปลาอะไร
อย่าง casting นักแสดงมีแบบว่ามองไว้บ้างหรือยังคะ
ตอนนี้อยู่ในแคนดิเดตเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์กันอีกทีดีกว่าครับผมมันมีมีมีอยู่ในใจมีอยู่ในใจเลย เข้าฉาย จนว่าผมมัน
คิวสาม
คิวสามใช่
คิวสาม
คิวสามหนังผลิตปีนี้แหละ หนังลุยตอนนี้เราเราเหยียบเดินเครื่องกันเต็มร้อยครับ ผู้บริหารเราบริหาร
ให้ผมเหรอฮะ
ฮะ
พี่ต้นเลยครับพี่
<laughs> ก็ฝากโปรเจกต์ Ghost Light แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องแรกข้างบ้านนะครับ เอ่อเราทั้งสี่คน ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าความสามารถของพี่ๆแต่ละท่านที่เรามาช่วยกัน เอ่อในโปรเจกต์ Ghost Light กับข้างบ้านเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับคนดู และพวกผมก็จะพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุด ให้ผลงานออกมาถูกใจผู้ชมที่สุดครับ ฝากข้างบ้านด้วยครับ ฝาก Ghost Light ด้วยครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยครับ
โอเค